สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการใช้งานนะคะ แม่พิมพ์ซิลิโคนนะคะ ถอด ออก ทั้งจุกนะคะ ของพุด จีบนั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามไซส์นะคะ ไซส์ S M แล้วก็ L นะคะ ไซส์ S M L นี่ค่ะก็จะไล่ไซส์แบบนี้เลย เนาะ ไซส์ S จะนิยมทำพุทธข่ายนะคะไซส์ M กับไซส์ L ก็นิยมเอาไว้ร้อยมาลัยนะคะ เวลาร้อยเอ่อทำพุดร้อยมาลัยนะคะก็จะทำเป็นก้านแบนๆลักษณะนี้นะคะเสียบเข็มนะคะ นี่ตัวนี้คือพุดไซส์ M นี่คือพุด พุดพุดไซส์ L นะคะ แล้วก็พุดตะข่ายนี้ก็จะทำเป็นก้านยาวหน่อยแล้วก็เอ่อจะ ไซส์เล็กคือไซส์ S นะคะ ลายชัดนะคะพอดีมองผ่านกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่านี่เวลาแห้งแล้วก็ยิ่งจะชัดขึ้นลักษณะนี้นะคะนี่พุดพุดไซส์ M นะคะ นี่มันจะมีลายในตัวลักษณะนี้นะคะ แล้วก็นี่คือพุดไซส์ S นะคะมันจะมีลายนิดๆนี่เห็นไหมอ่าเห็นไหมคะ เนาะ อ่ะวิธีการใช้งานนะคะเราก็จะใช้เข็มนะคะนี่เข็ม เข็มที่โอใช้นะคะก็จะเป็น เข็มเอ่อก้นทองนะคะ เข็มก้นทองแพ็คแพ็คหนึ่งมันจะมีอยู่อ่าสิบสองชิ้นนะคะจะใช้เบอร์นี้นะคะใช้เบอร์นี้ เนาะ อ่า เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลย นะคะแล้วก็ จะมีโฟมนะคะ โฟมนี่โฟมไม่เสียบตากนะคะ เวลาเราเอ่อ ปั้นเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องหาที่เสียบตากตากแบบนี้ตาก นะคะพอแห้งแล้วเราก็จะถอดออกจากเข็มเดี๋ยวจะถอดให้ดูก่อนนะคะ อ่าพอแห้งแล้วเราก็จะถอดออกจากเข็มถอดแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะบีบบีบนิดนึงปุ๊บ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 เบาๆนะคะเพื่อให้มันแบบร่อนหน่อยนะคะหมุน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 ให้มันร่อนหน่อยเสร็จแล้วเราก็เอ่อเพื่อไม่เป็นการเจ็บมือนะคะเราก็จะใช้ครีมหนีบเข็มไว้แล้วเราก็จะหมุนนะคะเวลาเราหมุนเราหมุนก้านก่อน หนึ่งสองอ่ามันเคลื่อนแล้วแล้วก็เราก็พยายามหมุนตรงคอเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถอดออกมาทั้งหัวแบบนี้ คอจะได้ไม่ขาดดีอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยมาเพ้นก้านนะคะด้วยสีโอใช้สีฝุ่นนะคะในการเพ้นก้านสีฝุ่นของทางร้านนะคะก็จะใช้สีฝุ่นเบอร์เจ็ด นะคะไว้เพ้นก้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกรีวิวหนึ่งเพ้นก้านให้ดูนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการ อัดใส่บล็อกให้ดูนะคะ ทุกตัววิธีการเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวจะทำ เราจะเอาดินนะคะดินที่ใช้อยู่เป็นดินฉลากสีทองที่ผสมสีเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะเนี่ย นี่นะคะเป็นดินฉลากสีทองนะคะ ฉลากสีทองนี่นิ่มค่ะ เวลาแห้งแล้วนิ่มนะคะนิ่มนะคะแต่หลายท่านนะคะสั่งซื้อฉลากดินสีทองของยายโอนี่ไปผสมกับดินทั่วไปเพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพและความแข็งแรงและชิ้นงานแห้งแล้วนิ่มนะคะ แล้วก็นวดนะคะเอาดินออกมาแล้วก็นวดเสร็จปุ๊บนะคะ ตัวช่วยนะคะบล็อกตวงนะคะถ้าไซส์ L จะใช้หมายเลขสี่นะคะ หมายเลขสี่เต็มบล็อกนะคะ ไม่ต้องล้นมากนะคะถ้าไซส์ M จะหมายเลขสามกับหมายไซส์ S นะคะก็จะหมายเลขสามนะคะแต่ไซส์ S เนี่ยจะ ต่ำคือ ใส่พอดีก็คือไซส์ M เนาะ แต่ไซส์ S จะต่ำลงหน่อยแต่ถ้าอยากได้ก้านยาวๆก็ล้นเลยนะคะ นี่ เราจะมาไซส์ L ก่อนเลยแล้วก็คึงคึงคึงเสร็จปุ๊บเอาดินหมาดนะคะใส่เข้าไปอย่าดินอย่าดินใหม่เกินไปอย่าดินแฉะถ้างั้นจะ ออกมายากมันจะเสียรูปทรง ปุ๊บแล้วก็เสียบเข็มเข้าไป นะคะ แม่พิมพ์ซิลิโคนนะก็ใช้แว็ก ทาได้นะคะเรามีแว็กที่เพิ่มความหอมของ ดอกพุดนะคะเราไม่มีกลิ่นดอกพุดแต่เรามีกลิ่นดอกมะลินะคะนี่อย่างนี้นะคะเพิ่มประสิทธิภาพแล้วให้หอมถนอมมือด้วยนะคะนี่ นะคะมีกลิ่นดอกไม้นานาพันธุ์ด้วย ปึ๊บ แล้วก็บีบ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 อัดลายเขานะคะ แล้วเวลาเราบีบนะเข็มก็จะดันขึ้นมาแล้วก็เสียบลงไปอีกหน่อยแล้วก็ง้างปึ๊บแบบนี้ปึ๊บแล้วก็แกะส่วน อ่าอันนี้คือดินดินหมาดเกินไปมันก็จะติดออกมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าให้มันหมาดเกินไป โอ้ยเออเปียกเกินไปต้องเอาดินมันหมาดขอโทษทีค่ะนี่แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ปึ๊บ นะคะ แล้วเราก็ถอดออกมาตรงๆนะคะถ้าใคร ลำบากในการถอดนะคะถอดไม่เป็นก็มีวิธีนึง เราก็ใช้นะคะเดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อยใช้ ขวด ยาแก้ไอขวดนู่นนี่ที่เป็นลักษณะนี้นะให้ให้เล็กกว่า แป้นแล้วก็จะบีบลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ถอดลงตรงๆ แบบนี้นะคะแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ ถ้ามันเอียงแล้วก็ จับมือลักษณะนี้ บีบ จับให้เขาตรงๆปึ๊บเอาแค่ตรงปลายมันจะมียื่นออกมาแล้วก็บีบดึงลง หรือใช้กรรไกรตัดก็ได้โอ้ใช้วิธีดึงลงอ่าทีนี้เราจะทำก้านยาวหน่อยก้านอ้วนๆหรือแบนๆก็เติมดินเข้าไปอย่างนี้ให้นะคะให้เขายืดออกมาหน่อยเพื่อจะได้เชื่อมติดกัน แล้วก็คึงมาปึ๊บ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  อ่าเอามาออกมา ส่วนเกินออกมามันมันเยอะไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็บีบ แบนๆไว้ร้อยมาลัย แค่นี้เองค่ะ แล้วก็เสียบตากไว้นะคะแล้วเราก็ค่อยมาเพ้นอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็จะได้ สวยๆออกมาแบบนี้เลย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook ยายโอหรือเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะหนึ่ง นะคะ สวัสดีค่ะ สวยๆกับดอกมะลิกัน